อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox อีกครั้งนะครับสำหรับแมพ Frigid Dusk นะทุกคนเอาล่ะหลังจากที่เราเล่น chapter แรกไปแล้วตอนนี้เราก็มากันครบสี่คนแล้วนะใครยังไม่ได้ไปดูตอนแรกก็กลับไปดูก่อนนะจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ความจริงมันก็ไม่จำเป็นหรอกเอาล่ะเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เหม็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเราต้องสรุปเนื้อเรื่องให้เฟรมฟัง
อ่า
เกิดอะไรขึ้นวะพันหนึ่งอะ
ไม่รู้
โอ้จบละตึงตึงตึง
แต่แต่ของ แต่ของ chapter สองเราโดนผีไล่จากนั้นเราก็ลงลิฟต์นี้
อ๋อหนีผีมาลงลิฟต์สาระสำคัญมันคือมีแค่นั้นเลย
ใช่
ใช่ เฮ้ยไอชินี่ยิ้มเฉยก็รู้ว่าอยู่ในบ้านผีนะดูมันยิ้มดิ
เมาช้า
เฮ้ย มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม โอ้เมื่อกี้กูเห็นใครเดินเข้าห้องทางซ้ายเนี่ยห้องนี้
กูเจอที่อะไรกูไม่แปลกใจหรอก
ตัว ตัวดำๆอ่ะ
อะไรอ่ะนี่ไง
ไหน
อันนี้คือแผนหลบหนี
ไม่มี
ในเนี้ยมี
จากหนึ่ง
เอาแผ่นลบเหนียว
อ่ะเราอยู่ไหนเอาถ้ามันอยู่มาเข้ามามันจะอยู่ไหน
เมื่อกี้มันเข้ามาในนี้จริงนะเว้ย
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยทองอุ้ยรวยไม่สนละ
ไหนท้อง
ทำไมอยู่ดีๆมันเปลี่ยนระบบเปิดประตูเป็นกด
เก็บไปละ
E วะ
เฮ้ยตอนนี้มี ให้ มีโซ่วะอ้าวเอ้าเปิดได้เฉยเลย
กดนี้ปุ่มนี้
เอ้า
เอ้า
กดปุ่มนี้ไม่ได้
ไปดิพวกมึงอะคู่หูอะ
อ้าวเฟรมหายอ่ะ อ๋อนู่น
ไม่ที่นี่มันโดนเอาร่างไปแล้ว ถึงแม้ว่าดวงตาจะบอกว่านายคือ สุเกโท แต่วิญญาณฉันบอกว่ามันไม่ใช่
เหี้ย
<laughs>
เชีย
รู้ได้ยังไงกัน
หัวเย็บขนาดนี้มันจะใช่ไหมเลยเฮีย
<laughs>
ไม่ต้องย่อไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
จริงดิ
นี่วะ
กูก็เข้าปกติ
เออว่ะ นี่ไงกูวิ่งเลยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าเว้นไม่เหมือนกันไอ้น้อง
เฮีย อ๋อเอาไอ้แป๊ะไม่เล่นนะ
เออ
โอ้ยจบละจบละ
เฮีย
ขนาดนี้เราข้ามมาอีกฝั่งแล้วและข้างล่างก็มืด
ขี่ลูกกอกน่ะเมื่อกี้
อย่าอย่าอย่า
checkpoint แล้ว
พี่บักไอ้แป๊ะ แทงสไปเดอร์
แทงสไป
แมงมุม
เอส
เดอร์
รถถัง
ซีอาร์
แทงสไปเดอร์วะ
ครึ่งบนเป็นหนูทดลอง ที่ต้องรับชะตากรรมอีกครึ่งเป็น
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
แมงมุม
แทงแทงสไป
เฮ้ย
แต่อย่างไรก็ตาม
เดอร์
<laughs> ขามันเหมือนกันแมงมุมมากๆเฮ้ย
แมงมุม ใช่มันคือแมงมุม
แปะกูว่า
มีวิธีหลบไหมโอ้
กูว่าหล่น
คืออะไรอะ
มีมีมี
กูว่าหล่น
กูเจอละไอ้เหี้ยแม่งตัวโคตรใหญ่เลย
แม่งหล่นแน่
โอ้โหทางนั้นคือทางที่จะไปหามันใช่นะ
ไอ้แมงมุม
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะโอ้ไม่ใช่สัตว์ไม่เฮ้ย
ไหนแมงมุม
เหมือนมีเลย
ไม่มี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 
โอ้
เมื่อกี้หลอน เฮ้ย
ไม่
ไอ้เชี่ย
อู้ว้าวแมงมุม
นี่ เชี่ยนี่หนีไม่บอกนะ
อู้ โสกา
เอาเฮียหุ้ยมันทะลุวัด
ไม่ทะลุ
ไหน
ทะลุไหน
ก็เฮียแล้วมันแล้วมันทะลุไปใน ฝั่งนั้นได้ไง
หลอน
เฮ้ยมันมัน
ใช่ไหม
มันเข้าไปฝั่งนู้นได้
ท้อง
โอ้นานด้วยนะ
เชี่ย เฟรมโดนวิญญาณไปแล้วโอ้
ไม่เอา มันเปิดประตูเป็นเปล่าวะ
อย่านะอย่านะเกลียดโคตรเหี้ยอะไรเกือบละเกลียด
ดีขึ้นมาไม่ได้อะ
ปิดแล้ว
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
อ่าปิดแล้วเอาอีนี่หนีไปสักไกลเลย
เฮ้ยเอาเฟรมอยู่นู่น
เฮ้ย
แป๊บ
แมงมุมเปิดประตูไม่เป็นมึงขังตัวเองไว้ในห้องเราปิดประตู
โอเคเปิดไว้เปิดไว้ก่อนดิ
จริงหรือเปล่า
แมงมุมไม่ฉลาด
จริงหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวยี่อะไร
จริงหรือเปล่าโอ้หลบหลังนี่มันจะไม่เห็นไหม
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแมงมุมมันมายังไงอ่ะ
มายัง มายัง เฮ้ยมาแล้ว
กูไม่รู้
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมาแล้วเอ้าปิดประตูดิเอ้ยโอ้โห มึงเอ้ย
ไม่ใช่
มันเปิดประตูได้ปะวะ
เฮ้ยมันเปิดเป็นนี่อ่ะ
โอ้ยมันเปิดได้
เหี้ยเอ้ย กูกับไอ
ตาย
แมงมุมเหี้ย
อูจะรอด
อยู่ดี
อะไรเปิด
แล้ว
แมงมุม
พวกมึงนี่นะ
เฮีย
Fake news
แล้วตายพร้อมกันเลย
โอ้เปิดประตูไม่เปิด้
กูกับไออูจะรอดแล
โอ้ความประเด็นคืออีกฝั่งเดินไปทางซ้ายมันเป็นกำแพงไม่ใช่เหรอเฟรม
ว
เอาไม่อ๋อ
ไม่เปิดเฮ้ย
อะไร
อ๋อมันมีประตูอยู่ โอ้โห
มันไปฝั่งนู้นแล้วมันไปฝั่งนู้นแล้ว
สัตว์จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละเสร็จกู
จังหวะนี้แหละกูหลบตรงนี้ก่อนกูหลบตรงนี้ก่อน
ชนะละ กูชนะละไปละ
เฮ้ยมาเข้ามาไม่ได้เว้ย
ไปแล้ว ไปแล
เฮ้ยมันมันวิ่งมัน้วิ่ง
ว
เฮ้ยตรงนี้มันไม่ปั่นไฟนะ
เท่าเราเปล่า
ไปแล้ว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 
มันวิ่งเข้าเราวิ่งเข้าเรา
เครื่องปั่นไฟเอา
โอ้ล็อก
อ๋อ กระโดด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 เฮ้ยอย่าบังดิ
กูกูก็เลย กูขอมีส่วนร่วมด้วยนี
โอ้งั้นกูกดท่องเอาทองมา
ใช่เลย
มันมุมตาไปแป๊ะ
กูกับกูนะเพื่อน
โอเคเห็นละ
เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่กูมึงไง
แย่ละ ไม่อ้าวไอ้โง่ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว
อ้าว
แกไม่เห็นฉลาดเลยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าวเมื่อกี้กูยืน เมื่อกี้กูยืนเปิดประตูประตูด่านเนี่ยมันก็
วิทองเก็บทองกันเก็บทอง
เฮ้ยคนหิวเดี๋ยวก็ตายหรอก
มาตีกู เมื่อกี้มันเปิด
เฮ้ยโอ้โหตรงนี้แย่มากอย่าอย่าบังอย่าชนกดนั้น
เนี่ยเมื่อกี้กูยืนเปิดประตูตรงเนี้ยมันมัน
กดอยู่วะ เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
ไม่เข้าไม่ฆ่ากู
กดไม่ติดเดี๋ยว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 ไม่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 
เฮ้ย ไอ้แมวคนเฮียเลย ไอ้แมว
เมื่อกี้มันไม่เมื่อกี้มันปีดกูจะเปิด แล้วมันบั๊ก
ทำไมไม่เปิดเมื่อกี้ไอ้เฟรมปิดเหรอ
อย่างนี้นี่เอง
เออ
ไม่มันบั๊กเพราะมันปีด
นี่แหละความรักของผมผมปิด
มันบั๊ก
โอเคเปิดแล้วเหลืออีกอันหนึ่งอยู่ตรงไหนวะ
ข้างในไง
กดตั้งนานตายอยู่ดี
กดยัง เหลืออันเหลือเหลืออันเดียวอ่ะอุ้ยไอ้เชี่ยมันเหลี่ยมไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ยโอ้ทอง
ตายดี
เฮ้ยตัวนี้อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูเปิดให้อันสุดท้ายแล้ว
อร่อย วิทอง
แล้วเราต้องไปห้องไหน
ห้องตรงกลางที่มันเดินมุนมา
อันด็อกเอ
ห้องไหนวะอู
เอ้า
ห้องนี้เปิดแล้ว
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พวกมึงไหน
ห้องที่มันล็อกปะ
อยู่นี่คือ
ก็ห้องใกล้ๆห้องประตูแรกเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคที่มันเปิดครึ่งครึ่งอันอะ
เนี่ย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 
โอเคไปไปไป
ไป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 
นี่คานช้านะเนี่ย
go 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 ไม่ต้องรู้ไอ้เหี้ย
แมวคาน
เอาไม่ต้องคานเหรออ๋อ
โอ้รอดละ
ตัวโรบอกเตี้ย
ทำอะไรเราไม่ได้ละ
อืมอืม
ชนะละ
เฮ้ย
แทงสไปเดอร์กระจอก
เจม
อืมกระจอกจริง
ฮ่าเอ้ยตรงนี้
ก็ดีกว่าเมื่อกี้แม่ง
เอ๊ะ
ไล่สองตัวได้ใช่
คุณคุณ เอ๊ะกลับมาที่เดิม
เอ้าเรากลับมาที่เดิม
เอ้า
แล้วไปทางไหนต่อ
เราได้อะไรมาใหม่ปะ
เฮ้ยนี่เปล่านี่นี่ มีเครื่องหมายชี้ว่าคุณต้องไปทางนี้
ไปต่อเลย
นี่ไงทางใหม่
ใช่เปล่าวะ
ใช่ใช่ทางใหม่ทางใหม่
เออ
อุ๊ยโอ๊ตทองอร่อย
โกโจซาโตรุ
ตอนหนึ่งวิ่งอยู่
โอ้โห แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ฮะเฮ้ยเชี่ย
โอ้
เฮียตัวนิ่มเลย
ไอ้เชี่ยข้างล่างมันเป็นกับดักไอ้เชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยากแต่กูไม่อยากแต่ เอาเอาหลบไงอะไปไงอะ
ไหน
กระโดดเหรอ
โอ้ย
โจ ตัวขาดครึ่งเลย
ไอ้เฮีย
ได้กุญแจมา
อ้าวคุณเออเฟยอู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 ด้านหลังอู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 ไม่ต้องมาอูไม่ต้องมากลับไปด้านหลัง
ว้
ฮะ
มันมีห้องเปิดกุญแจ
ไปด้านหลัง
ไม่จริงเหรอ
เออเฟยเฟยเฟยเปิดเลย
เอ้ยให้ไปเปิดไปไปไป
อ่าไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
โอ้ลาก่อนแกสองคน
ไอ้เชี่ย โดนหลอกไปทำงานเสี่ยงตาย
ปอนกูตาย
โดนหลอกไปทำงาน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยอันนี้ เออ
กูว่ามีอีกแล้วเนี่ยเหรอวะ
โอ้ทอง
สภาพนี้
มันบอกว่าฉันไม่รู้ฉันรู้สึกเหมือนตอนอยู่ชั้นนี้แม่งมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา
เมื่อกี้กูเห็นลูกลูกกระตา
ใช่
เฮ้ยมาเลยซาโตรุ เฮ้ย
ไปไงอ่ะ
อ๋อต้องย่อ ต้องย่อ
กูได้ยินเสียงอู้ด้วยอู้ มึงได้ยินไหม
ฮะไหน
ไม่ได้ยิน
เสียง เดินดังมากเมื่อกี้
พูดได้ยินเสียงแต่แกร็บ
อ่าแย่ละกู
กระจอกไอ้เหี้ย จริง เหี้ย
หุ้ย
ทำไมเสียงเดินเรามัน
อะไรปอน
ไปตรงไหนไปตรงไหน
ขึ้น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 ข้างบน
ไอ้แป๊ะ อะไรวะ
ไอ้แม่พ่อมึง
ไม่ไม่ไม่มันมันเก็บตังค์เฉยๆไม่ใช่เหรอ
เฮียอะไรอ่ะก็เมื่อกี้เมื่อกี้มันไม่มีนี่ตรงเนี้ย
ไม่รู้
อะไร
มี
อะไรมีอะไร
มี
โอ้ย
อย่าหลอน
อ๋อเจอละ <laughs> เจอละเจอละเยี่ยแม่งเฮ้ยตรงนี้มันเก็บตังค์เฉยๆไม่มีแล้วทางมันตัน
ไม่มีแล้วเหรอ
นะครบละ
อ๋อ
กลับไปกลับไปเดิมเฟรม
โอเค
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ตันเหรอ
เอากลับดิ ไขควงก็ต้องไปเปิดประตูที่มันล็อกตอนแรกดิที่ปอนบอกอะ
เออจริงด้วย
น่าจะแบบ
ว้าตกไปเฮียกลับทางลัดเลย
นี่ไงแท็ก
แต่เสียงอ๋อแต่
เฮีย
เฮ้ยเสียงท่อมองอาร์ตดีหว่าเมื่อกี้ มันคือเสียงโดดท่อของมองอาร์ตเว้ย
ไล่เฟรมก่อนนะ
ปอน
กูรู้สึกไม่อยากไปตรงนี้อ่ะ
ไหนเฟรม
กลัวอะไรวะฮะแค่นี้ขี้กลัว
เฮ้ยอู้หนังสือไม่ทองว้าว
เก็บดิเก็บดิ
เก็บได้เหมือนกันตอน
Fresh Wall กำแพงก้อนเนื้อขนาดของมันถือว่าใหญ่มาก
Face Proud อืม
งั้นก็คงใหญ่เท่าบล็อกเนี่ย
เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับผมท่านโกโจ checkpoint แล้ว
checkpoint อุ้ยโอ้โห
โอเคนี่ไงกำแพงก้อนเนื้อจริงด้วย
เฮ้ยเอ้าเฮียไม่เห็นมัวแต่เก็บตังค์เป็นไงอะ เอาหายไปแล้ว
เออว่า
หายไปไหน
มันทะลุเหล็กกล้าได้อะอย่าบอกนะว่า
ไม่รู้
กูเองกูเองกูเอง
อ๋ออ๋อเสียงมาละเสียงมาละ
มา
มันอยู่ทางขวาแสดงว่าตอนหลบทางซ้าย
มัน
โอ้เก็บทอง
เฮ้ยตรงนี้หลบได้
โอ้ยโอ้นี่ไงนี่มัน
ไหน
นี่นี่ตรงนี้หลบได้
โอ้ โย
เฮ้ยอูมันจะผนึกมึง
เฮ้ยคำสาประดับ
กลาง
แล้วอู
พิเศษ
อาณาเขตอ่ะ
มันจะผนึกมึง
จากกระดาษที่ทำพี่อะไรลงดิ
เนี่ยเนี่ยกล่องผนึกมึงอะอู
ไม
ลืมเออ่ไอ้เหี้ยมึงมึงกำลัง
โกคุมงเขียว
กล่องผนึกมึงอะ
จะโดนพันหนึ่งแล้วโอ้
โอ้กูมงเคียวอันอย่างเท่านี้ไอ้สัตว์ตายดิ
เหี้ย
กู
เออลา
ไอ้
โดนไปแล้ว
ก่อนซาตารุ
แหวะไอ้โกคุมงเคียวเจอบีบเนี่ยก็ตายแล้ว ใช่ไหมตัวไหนวะ
มา เฮ้ยมาแล้วกล่องผนึกมาแล้วกล่องผนึก
ไอ้กูโดนพันหนึ่งไปแล้ว
เรียบร้อยเจ้าของกล่องโดนผนึกไปแล้ว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า เฮ้ยเดี๋ยวแม่ง
อ๋อกูรู้
ว้าย
กูรู้แล้ว
ไอ้ยังไม่ยังโดนอีก
โดนอีกแล้ว
เจ้าของกล่องโดนผนึกไปแล้วเฮ้ยเอา
ไอ้เหี้ย เกี่ยวหัวกูก็โดนไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เจ้าของกล่องควบคุมไม่ได้
กล่องทรยศ
ไอ้กูรอกัน
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
รอกันรอกันรอกันมันมาเป็นแพทเทิร์นต้องรอมันผ่าน
ใช่
อืม
เอาไอ้เหี้ยโดนอีก
กูว่าแล้วกูว่าจะทักแล้วว่าเฟรมหน้ามึงมึงยื่น
เออกูคูบุเคลียร์
โดนมือ
แต่ ไม่เป็นไร
โอ้แล้วคนไปเลยเหรอ
โดนมือกระ โดนมือกระซวกไปเลยไปเลยไปเลย
ใช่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 
เป็นเร็วๆเดี๋ยวไปห้อง
จะทันเหรอ
โอเครอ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 
ห้อง save ไปห้อง save ไปห้อง save
โดน โดนมือกระซวก
โอ้
หลบในหลบในเดี๋ยวแม่งหน้าเฉียวตาย
โห โอ้โห
โอ้ ชุบ
ดีเอ็น
เฮ้ยขับรถแล้วกู เดี๋ยว
เฮ้ย
โกคุมงเขียวมา
ไม่จริง
เฮ้ยไฟบั๊ก
ไม่แย่
อ๋อไฟบัก <laughs> ไฟบักกิ้งฟอ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้คือใครหิวเพชรคือตายอ่ะ
กูจบแล้วกูจบแล้วกูจบแล้ว
อ๋อหมายถึงจบ chapter
จบ chapter สองแล้ว
กูจะโดนโอ้กูโดนผนึกจบไม่ได้ตลอดไป
อืมอืมอืม
กูก็ยังจบไม่ได้
อืม
โอ้ยเกือบเกือบ
อืม
กูออกมาแล้วกูปลอดภัยแล้ว
ไปดูไปดูดูกูดูกู
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค
อ่ะ ก็จบแล้วนะครับผม
อ่าเฮียแล้ว
โอ้ยได้เงินมาสิบเหรียญโอ้ยสองร้อยโอ้
ดูดูดู
อ่ายังติดอยู่ในมิติเงา
ไอ้เอฟ
บา ย อืมอืมอืม
ด็อกเบอรี่
นั่นแหละคือแฟนของผม
อ๋อเอากูมาค่ะ
<laughs> ผนึกมึงไงเฟรม
ลีฟเลยนี่เป็นไง
ไอ้เหี้ย
ไม่
แค่นี้ก็เป็นอิสระแล้ว
ตู้ไม่ได้ก็หนี
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมพ Frigid Dusk นะทุกคน ส่วนตัวผมให้สักแปดเต็มสิบละกันนะ ซึ่งก็เป็นแมพที่สนุกดีนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนนะคนเดียวผมคงไม่ไหว โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย